สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ เริ่มต้นกับเช้าวันเสาร์กับข่าวแรกในวันนี้นะครับคุณผู้ชม เรามาดูข่าวในวันนี้กับคิวงานของลูกชายไรอัลที่ตรงกับที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับ ในงานกินปูดูทะเล ครั้งที่ 20 ณ สวนพักผ่อนเซ็นทรัลพาร์ค เซ็นทรัลพระราม 2 ในเวลา 17 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกา 45 นาทีนะครับ อย่าลืมตามไปให้กำลังใจลูกชายไรอัลกันเยอะๆนะครับ และหลีกเลี่ยงเส้นทางถนนพระราม 2 เหตุคานถล่ม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับการเดินทางไปให้กำลังใจลูกชายไรอัลนะครับ ต่อมานะครับ คุณผู้ชมท่านใดบ้างที่ได้ไปชมผลงานเพลงของลูกชายไรอัลที่มาในเพลงมนต์รักลูกทุ่งในเวอร์ชั่นของลูกชายไรอัลนะครับ โดยทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้นำเพลงมนต์รักลูกทุ่งไพวรรณลูกเพชร จากปลายปากกาของครูไพบูลย์บุตรขัน ให้ลูกชายไรอัลขับขานเพลงนี้นะครับ โดยจะเป็น Project พิเศษ และเข้าไปชมเสียงเพราะๆเสนาะหูชวนฟังของลูกชายไรอัลได้ที่ช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ด เข้าไปชมและให้กำลังใจลูกชายไรอัลกันเยอะๆนะครับ โดยเพลงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นเพลงได้รับรางวัลเนื้อร้องและทำนองชนะเลิศ จากงานแผ่นเสียงทองคำพระราชทานในปีพ.ศ. 2514 และได้รับรางวัลพระราชทานเพลงดีเด่นในงานกึ่งทศวรรษเพลงลูกทุ่งครั้งที่ 1 เมื่อปีพ.ศ. 2532 และเพลงนี้นะครับคุณผู้ชมได้รับรางวัลพิฆเนศทองคำพระราชทานครั้งที่ 1 ถึง 2 รางวัล นั่นก็คือ เพลงไทยลูกทุ่งยอดเยี่ยม ด้านทำนอง และด้านคำร้องเมื่อปีพ.ศ. 2539 อีกด้วยนะครับคุณผู้ชม และเพลงนี้นะครับคุณผู้ชม ผมได้เข้าไปฟังแล้ว เพราะมากเลยทีเดียวนะครับ และชอบเพลงนี้ ชวนให้เราหวนคิดถึงพี่คราวและทองกวาว ท่ามกลางทุ่งนาและธรรมชาติ กลิ่นไอที่เป็นชนบท ชอบเพลงนี้มากเลยทีเดียว ต่อมานะครับ เรามาดูผลงานการละครของลูกชายไรอัลในเพลงลำคำเขื่อนแก้ว ที่คุณผู้ชมทุกท่านจะต้องไม่พลาดกับฉากของลูกชายไรอัลที่ทำเอาทุกคนต้องเสียน้ำตากับฉากนี้นะครับ เพราะวันเสาร์ในความผิดพลาดในครั้งนี้ ก่อให้เกิดความวุ่นวาย กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้ทุกคนต้องมาเดือดร้อนตามไปด้วยนะครับ และฉากนี้ทำเอาทุกท่านต้องเสียน้ำตากับน้องวันเสาร์ และเรื่องราวจะเข้มข้นและสนุกขนาดไหน ติดตามได้ในเพลงลำคำเขื่อนแก้ว ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ ในเวลา 11 นาฬิกา ทางช่อง Workpoint 23 นะครับ หรือจะเข้าไปชมย้อนหลัง ได้ที่ True Vision Now เวลา 12 นาฬิกา สนุกแน่ครับในฉากนี้เข้าไปชมกันเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชม เรามาดูการอัปเดตกับสุดยอดคนบันเทิงแห่งปี ในอันดับล่าสุดในวันนี้นะครับสำหรับการอัปเดตในวันนี้นะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจสำหรับ FC แฟนคลับของแต่ละศิลปินอย่างแน่นอน อันดับเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างนะครับ ตามไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชม เริ่มจากอันดับ 5 A1 หนุ่มกรรชัย อันดับ 4 A5 นนทนนท์ อันดับ 3 A4 ต้าอู พิทยา อันดับ 2 A3 พีพีกฤษฏ์ และอันดับ 1 A2 ไรอัลกาจบัณฑิต และต้องขอแสดงความยินดีกับลูกชายไรอันนะครับสำหรับ A2 ก็ยังขึ้นนำอันดับ 1 ในวันนี้นะครับคุณผู้ชม ยังไม่มีผลใดๆทั้งสิ้น และสามารถร่วมกันโหวตให้กับลูกชายไรอันได้ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 ก่อนเวลา 23นาฬิกา59 นาที และจะมีการประกาศผลรางวัลว่าศิลปินคนไหน จะได้รางวัลสุดยอดคนบันเทิงแห่งปีใน Thailand Top Vote 2024 ไปครองนะครับคุณผู้ชม และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ได้ใน Nine Entertain หรือจะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน thailandtopvote.mcot.net นะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูภาพความน่ารักของลูกชายไรอันในรายการไมค์หมดหนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพที่เผยความน่ารักของลูกชายไรอันในรายการล่าสุด และจะเป็นการดูแลน้อง และคุณผู้ชมทุกท่านได้เห็นภาพความอบอุ่นในความน่ารักของลูกชายไรอันเลี้ยงน้อง และดูแลอย่างดีเยี่ยม เป็นโมเมนต์ที่หลายคนต่างเข้ามาชื่นชมในภาพนี้มากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และก็ยังมีภาพที่เผยโมเมนต์ในเทปนี้นะครับ โดยไรอันกับแม่ดวงดาว โดยแม่ดวงดาวนะครับ ได้ระบุในคลิปว่า วันนี้ดิฉันมาเจอ แฟนคลับตัวจริงนะเนี่ย ดีใจที่เจอกันนะครับ วันนี้มาถึงเวิร์กพอยต์มาอัดรายการ แล้วมาเจอ รอมานานที่สุด วันนี้ก็เป็นจริง ขอให้เจริญเจริญนะลูก เป็นแฟนคลับตลอดไป และนี่ก็คือภาพความน่ารักของทั้งสองคน และคุณผู้ชมทุกท่านได้เห็นภาพความรักของแม่ดวงดาว รักและเป็นแฟนคลับของลูกชายไรอัน ซึ่งวันนี้นะครับ ได้มาเจอกับลูกชายไรอันในรายการอีกด้วย แม่ดวงดาว ได้มาอัดรายการที่เวิร์กพอยต์และได้มาเจอลูกชายไรอันและยังให้พรลูกชายไรอันอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม
เจริญเจริญลูก
ขอบคุณครับ
เป็นแฟนคลับตลอดไป
ขอบคุณครับ
เป็นภาพที่แสนน่ารักและสุดประทับใจ ล่าสุดที่ผ่านมา และลูกชายไรอันนะครับ ก็ยังโพสต์บนเฟซบุ๊กกาจบัณฑิตจำปาสิน โดยระบุข้อความว่า แม่ดวงดาวบอกว่าอยากเจอไรอันมากๆ ผมนี่ปลื้มสุดหัวใจเลยครับ เพราะดูคุณแม่มาตั้งแต่เด็กๆ ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งคุณแม่จะมากอดแล้วพูดว่าดูมาตั้งแต่ยังตัวเล็กๆ แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิต แฮชแท็ก ดวงดาว จารุจินดา และนี่ก็คือภาพความน่ารักล่าสุดที่ผ่านมา และไรอันนะครับ ก็ชื่นชมผลงานของแม่ดวงดาวมาตั้งแต่เด็กๆ และวันนี้นะครับ ได้มาเจอกับแม่ดวงดาว แต่แม่ดวงดาวกลับบอกว่า ดูไรอันมาตั้งแต่ตัวยังเล็กๆ มันเป็นความรู้สึกที่หลายคนได้เห็นแล้ว กับปลื้มปีติอย่างบอกไม่ถูกกับภาพความน่ารัก เพราะแม่ดวงดาวก็เฝ้าติดตามลูกชายไรอันมาตั้งแต่เด็กๆ และไรอันเองนะครับ ก็เฝ้าติดตามผลงานของแม่ดวงดาวตั้งแต่เด็กๆ เช่นกัน ต่างคนต่างเฝ้าติดตามผลงานและชื่นชมผลงานซึ่งกันและกัน เป็นภาพที่ประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ